ใบเตยเตรียมเดินทางออกนอกประเทศ เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย กับเรื่องราวของใบเตยสุธีวันและสามีสุดที่รัก ดีเจแมนพัฒนพล ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ใบเตยได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อยื่นหนังสือ แก้ข้อกล่าวหาและยื่นเอกสารชี้แจงเพิ่มเติม หลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดี โฟเล็ก ทรี ดี โดยเปิดใจยังคงบริสุทธิ์ใจ ส่วนผลกระทบที่ได้รับเป็นเรื่องงาน คอนเสิร์ตงานใหญ่ๆ เราก็เห็นใจลูกค้า ส่วนใหญ่งานไหนที่ไม่สบายใจ เราก็ขอ cancel เองหมด อยากให้ทุกอย่างพร้อมจริงๆ ที่จะออกมาทำงาน โดยไม่มีข้อกังขาใดๆ ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวของใบเตยอีกครั้ง เธอได้ไปแสดงความคิดเห็นใน ไอ จี ของนางเอกสาวไอซ์อมีนา ที่โพสต์ภาพขณะอยู่บนเครื่องบิน กำลังเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ ว่าพี่ใบเตยไปวันอาทิตย์ ซี ยู ค่ะ ก่อนที่ไอซ์จะตอบกลับว่า ไลน์มานะ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะ